บริษัทซับโปรไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับวันนี้พามาชม สินค้า หนึ่งรายการครับคันนี้ราคาพิเศษแน่นอนครับ ขายสดขายผ่อน ครับตัวนี้เป็น L4708 ครับ คันนี้จดทะเบียนปี 57 ครับจดทะเบียนปี 57 มี 2 ราคาครับในตามสภาพอยู่ที่ 295,000 บาทครับ 295,000 บาท ขายสดและผ่อน อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังครับ คันนี้จัดเน้นได้ประมาณ 260,000 นะครับ 260,000 227,000 ประมาณนี้ครับ ไม่มีหน้าสวยครับ ตามสภาพคันนี้ยังไม่ได้ล้างครับยังไม่ได้ล้าง รถเพิ่งมาถึงครับ ยางหน้าก็ถือว่าสวยครับยางหลังก็พอใช้ เคยเปลี่ยนคลัตช์แล้วนะครับ ก็มีรอยผุตรงพื้นครับ ซุ้มล้อก็สีไม่ค่อยสวยเบาะขาด หลังคามีแตกครับ เป็น 4 wheel drive 4 สูบครับ47 แรงม้า ขายสดและผ่อนเงินสดอยู่ที่ 295,000 บาทครับ ใช้เงินดาวน์ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับคันนี้ ส่งเดือนละ 7,000 กว่าครับ ผานพวนเป็น DH 246F Heavy Plus ยังไม่ได้ล้างครับ ยางหลังก็พอใช้ครับ เดี๋ยวมาดู ชุดควบคุมครับ control ตัวนี้เป็นคันเร่งเท้าครับคันเร่งเท้านะครับ เบรกซ้ายขวา คันเร่งมือครับ อันนี้กุญแจสตาร์ทเกียร์หลัก 1 2 3 4 control ใบมีดครับ control หาง PTO มี 2 ระดับครับ750นะครับ540 รอบนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น low high ครับ 4 wheel นะครับ น้ำมันหางตัวนี้ล็อก กันฟรี ฝั่งโน้นคลัตช์นะครับ ตัวนี้ก็สวิตช์ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเปิดไฟหน้าแตร อันนี้เป็น shuttle เดินหน้าถอยหลังครับ295,000 บาทครับตัวนี้ 295,000 บาท เราขายตามสภาพยังไม่เก็บงานครับ 4 wheel drive อุปกรณ์ตราช้าง2ชิ้นครับ อุปกรณ์2ชิ้นครับผาหน้าผาหลัง 4 wheel drive ใช้งานได้ปกติครับ เน้นย้ำราคาที่ 295,000 บาทครับ 295,000 บาท เพตาท่อนเปลี่ยนคลัตช์ครับ shuttle ครับเดินหน้าถอยหลัง กล่องเครื่องมือ เกวัด ระดับน้ำมัน high ครับ ตรงนี้ก็ low high ครับนี่ก็ 4 wheel หลังคามีแตกครับตรงนั้นไม่แตก ขายสดและผ่อน เผื่อท่านใด รับแบบตามสภาพนะครับตัวนี้ใช้เงินดาวประมาณ 20,000 กว่าบาทครับส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาท ที่บริษัทซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัดครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนซีเลน ซื้อขายแลกเปลี่ยนครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายให้เราเป็นผู้ดูแลท่านนะครับ 0624955957 ครับ 0622582525 บริษัทซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวของ FM Well ครับ FM Well รับประกันคุณภาพ 2 ปี นะครับ บอกวิวได้นะครับ L4708 สิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับคันนี้ก็มี รั่วซึมดูก่อน ก็มีซีลล้อหน้าครับซีลล้อหน้า คลัตช์เปลี่ยนแล้วยังไม่ได้ล้างครับ ดูด้านหลังก่อน ซีลล้อหลังก็ฝั่งขวาครับต้องเปลี่ยน ซีลล้อหลัง นี่ คร่าวๆนะครับ ขายตามสภาพก็ขายครับ เก็บงานให้ก็ขาย ขายทั้งสดและผ่อน หรือว่าท่านใดมีรถมาแลกตีเทิร์น เราก็รับครับก็ได้ นะครับ 0624955957 ครับ 0622582525 บริษัทซับโปรไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ซื้อวันนี้ครับ ฟรีของแถม 6 รายการ ของแถม 6 รายการครับ ส่งฟรีเช่นเคย 300 กิโลครับ เน้นย้ำราคานะครับ เราขายสดและผ่อน ส่งเป็นรายเดือนเท่านั้นครับ ไม่มีรายปีนะครับ เป็นรายเดือนเท่านั้น ราคาเงินสดอยู่ที่ 259,000 บาทครับ 259,000 บาท จัดแนนได้ประมาณ 260,000 กว่าๆครับ งวดก็เดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 ปลายๆหรือว่า 7,000 กว่านะครับ กับ L4708 4 สูบครับ คันนี้ 47 แรงม้า จดทะเบียนปี 57 ครับ นี่ ตามสภาพแล้วก็รวมเช็คนะครับ คุยกันเรื่องราคา ถูกและดีที่นี่ที่เดียวครับ บริษัทซับโปรไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด สินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณครับ